สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผม ในช่วงของ Top 11 วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่แอดมิน ไม่ได้ on air ไปหลายวันนะครับ เนื่องจากติดภารกิจที่เชียงใหม่นะครับเพิ่งกลับมานะครับก็ เมื่อวานนี้นะครับก็ คงจะไม่สายเกินไปนะครับ ก็เมื่อวานนี้เป็น วันคริสต์มาสนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ FC ที่รักทุกคนมีความสุขนะครับ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ เป็นช่วงแห่งความสุขนะครับ ยังไงก็ เฉลิมฉลองกันก็ให้ระมัดระวังนะครับ เรื่องของการ ดูแลตัวเองนะครับ เรื่องของ การดื่มการอะไรก็ ให้มีสตินะครับ สำหรับ Top 11 วันนี้ก็ มีประเด็นอยู่หลายประเด็นเลยนะครับ ประเด็นแรกที่จะพูดถึงก็ช่วงของคูณ2โทเค็นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่ยังพอมีเวลาที่จะไปลงทะเบียนเล่นเกมรับโทเค็นเพื่อสะสมโทเค็นไว้ทำทีมนะครับ เกมที่แอดมินแนะนำเพื่อนๆไปนะครับ ก็คือเกมนี้นะครับ ก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะครับ Might of Moon นะครับ Moon Rich นะครับ ตอนนี้แอดมินได้ไปแล้ว 44 โทเค็นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้สำหรับเกมนี้นะครับ เล่นง่ายนะฮะแค่อัพปราสาทให้ไปถึงเลเวลตามที่เขากำหนดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเกมอื่นๆก็ยังมีนะครับ เพื่อนๆก็ลอง เข้าไป ทดสอบเล่นดูนะครับ ซึ่งก็ยังพอมีเวลานะครับ ที่จะไปล็อกอินนะครับ อย่าลืมผูกเกมกับเกมเดียวที่เราเล่นกับ Top กับเมลเดียวนะครับ ผูกเกมกับเมลอันเดียวกันนะครับ กับ Top 11 ของเราด้วยนะครับ ส่วนใครที่ผูกกับเฟซอาจจะมีปัญหาหน่อยนะครับ ส่วนค่ายอื่นนะครับ เมื่อกี้ค่ายสีแดงค่ายสีเขียวก็ ยังมีเกมให้เล่นเยอะแยะเช่นกันนะครับ โดย ตัว เกมนะครับ อย่างเกมตัวนี้นะครับ Play and Rich เนี่ยนะครับ High Target นะครับก็เป็น เกมแนวนี้แอดมินไม่ค่อยถนัดนะครับ ที่ว่าเราดิ่งลึกลงไปให้ได้ 550 เมตร 600 เมตร อะไรเงี้ยครับ แต่ก็สามารถที่จะ ลองเล่นได้นะครับ เพื่อนๆลองเล่นได้นะครับ โดยมีเวลาเคลียร์อยู่ 21 วันนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าลึกลงไปถึง 3,000 เมตร ก็รับไปเลย 588 โทเค็นนะครับ ซึ่ง น่าสนใจนะครับ นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับลองไป ลองเล่นดูนะครับเพื่อนๆที่ นี่นะครับเดี๋ยวแอดมินจะลองโหลดมาเล่นลองดูเหมือนกันนะครับ ในประเด็นที่ โทเค็นคูณ2นะครับช่วงมันจะมาเป็น ไม่ได้มาตลอดนะครับจะมาเป็นประมาณช่วงต้นกับช่วงท้ายของฤดูกาลเท่านั้นนะครับ จริงๆเพื่อนก็สามารถที่จะไปลองดาวน์โหลดมาเล่นดูนะครับส่วนค่ายสีน้ำเงินก็เช่นกันครับค่ายสีน้ำเงินก็มีเกม ให้เล่น เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ลองไปค้นหาดู อันนี้เกมคลาสสิกรุ่นคลาสสิกก็มีนะครับ ดากอนแลนด์นะครับอันนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วแต่ใจชอบครับค่ายสีแดงสีเขียว หรือว่าสีน้ำเงินนะครับ ก็ เป็นพันธมิตรกับเกม Top 11 ของเราเช่นกันนะครับ หลังจากผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้เข้าสู่นัดที่ 21 นะครับนัดนี้ผ่านนัดที่ 20 ไปแล้วนะครับก็ นัดล่าสุดแอดมินไปพ่ายให้กับทีมอันดับ นี่ครับนี่ ทีมอันดับ 5 หรือ 6 นะครับนัดที่แล้วไปพลาดท่าแพ้ไป 2-0 นะครับ เดี๋ยวนะแอดมินดูก่อนชาร์กก็ FC นะครับชาร์ก FC อันดับ2ทีมอันดับ 2 ก็ ยังดีที่ เราตุนคะแนนไว้นะครับก็เลยทำให้ ยังพอมีโอกาสนะครับ นำอยู่ 3 แต้มด้วยกันนะครับแพ้ไป 1 นัดนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ เหลืออีกนัดต่อไปก็ นัดวันนี้นะครับแอดมินต้องเจอกับทีมนี้นะครับ FC มาคีฟกานะครับ FC มาคีฟกา นะครับแล้วก็นัดที่ 22 แอดมินไปเยือนขุนพลเล็บดำนะฮะ นัดที่ 23 นะครับแอดมินเปิดบ้านรับกาลาตาสราย FC นะครับ นัดที่ 24 นะครับแอดมินไปเยือนคลับ 21919 นะครับ และก็นัดที่ 25 นะครับ แอดมินเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบนนี่ FC นะครับและนัดสุดท้ายนะครับ แอดมินไปเยือนแกรงดอง FC นะครับ นี่ครับ 5 นัดที่เหลือเนี่ยแอดมินเจองานเบาครับคิดว่าน่าจะเอา แชมป์ปีนี้แชมป์ฤดูกาลนี้มาได้นะครับผมสำหรับส.กิดิบอะคาเดมี่ ส่วนทีมชุดใหญ่ของแอดมินก็ตอนนี้อยู่อันดับ 2 นะครับแต่แต้มห่างกันไม่เยอะนะครับห่างกันแค่ 1 แต้มนะครับ ก็ยังพอมีโอกาสลุ้นนะครับ สำหรับของเพื่อนๆทีมของเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างสามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ของ มาคุยกันได้นะครับมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับส่วนสถานการณ์ของ นักเตะนะครับ โควิดนิรันดร์ฤทธิ์นะครับ โควิดนะครับโควิดนิรันดร์ฤทธิ์นะครับ ตอนนี้นะครับยังอยู่อันดับ2ของดาวซันโวอยู่นะครับ25ลูกนะครับแล้วก็ คนที่นำอยู่คือคนนี้นะครับ28 ลูกนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ถือว่า ยังทิ้งอยู่นะครับยังห่างอยู่นะครับ อาจจะต้องมีการปรับ นะฮะปรับแผนให้นิรันดร์ฤทธิ์ยิงจุดโทษเพื่อคว้าดาวซันโว นะครับ เพราะว่าตอนนี้ แอดมินให้วัฒนานุกูลเป็นคนยิงนะครับ อาจจะต้องให้นิรันดร์ฤทธิ์ยิงแล้วนะครับ วัฒนานุกูลก็ นี่ครับเอานิรันดร์ฤทธิ์มายิงจุดโทษเพื่อที่จะได้มีโอกาสลุ้นในที่เหลือนะครับ เพื่อที่ได้เป็นดาวซันโวนะครับ โอเคนะครับสำหรับทีม2 กิดิบอาคาเดมี่นะครับก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับทราบกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ สถานการณ์ของทีมเป็นยังไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ นี่ครับ ชึบ เอาละนะครับอันนี้เซฟไว้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันเข้ามาก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนๆ หลายๆคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาถามและแอดมินไม่ได้ทำ คลิปนะครับออกไปก็มีคอมเมนต์ที่ค้างอยู่นะครับ ไปที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับคุณ The Dexter นะครับบอกว่า เซ็นสัญญานักเตะแบบไหนคุ้มสุดครับ โดยส่วนตัวนะครับสำหรับแอดมินนะครับ แอดมินคิดว่าการเซ็นสัญญาจากแมวมองนะครับ จากแมวมองนะครับโดยเพื่อนๆเดี๋ยวแอดมินขอเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจ นะครับเมนูภาษาไทยข้อดีของมันคือเราจะอ่านคำอธิบายได้เข้าใจมากกว่าเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ไปที่เมนูการซื้อขายการเซ็นสัญญานะครับเพื่อนๆแมวมองนะครับตรงช่องที่2เมนูที่2นะครับเมนูแรกจะเป็นการประมูลเมนูที่2เป็นแมวมองนะครับเมนูที่3เป็นการต่อรองเมนูที่4เป็น ผู้ช่วยนะครับ มีเพื่อน ขอเป็นเพื่อนเข้ามานะครับคุณ Big Boy Big Boy Trang นะครับ Big Boy Trang นะครับก็ยินดีต้อนรับครับเราเป็นเพื่อนแล้วนะฮะ อ่ะต่อกันครับสำหรับเพื่อนที่ต้องการเซ็นสัญญานักเตะนะครับส่วนตัวของแอดมินคิดว่า นักเตะที่มาจากแมวมองเนี่ยคุ้มค่าที่สุดเพื่อนๆสังเกตนะครับ7 ดาวนะครับเกือบ7ดาวจะมีราคาให้เลือกตั้งแต่49โทเค็นนะครับ เห็นไหมครับ49โทเค็น เราสามารถหานักเตะ7ดาวดีๆมาใช้งานได้ด้วยใช้โทเค็นเพียง49โทเค็นแล้วก็ใช้เงิน 21.5M นะครับ เข้าใจว่าตัวย่อ M ก็คือล้านนะครับ นี่ครับ 21.5 ล้านนะครับ ซึ่ง ดูทักษะดูอะไรก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะโดยนักเตะบางคนทักษะดีด้วยนะครับอย่างเนี้ยนะครับ ทักษะดีด้วยเห็นไหมครับเปิดอยู่11ช่องเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แพงมากนะครับตัวที่แพงที่สุดเป็น89ล้านนี่ก็ยัง นี่ครับทักษะก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าอายุจะน้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับส่วน ถ้าอายุเยอะขึ้นราคาก็จะถูกลงนะครับอันนี้ก็เป็น มุมมองของแอดมินนะครับที่เพื่อน คุณเด็กสเตอร์ถามเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นแนวความคิดของแอดมินนะครับส่วนเพื่อนๆคนอื่นคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ คุณคำดีบอกกองหน้าไม่ค่อยยิงครับเจอปีกตัวรุกแย่งยิงนะครับ กำลังหาวิธีแก้ไขปัญหาอยู่ครับลุ้น จะให้เป็นดาวซัลโวแต่ฟอร์มแป๊ก หยุดยิงเฉยโอเคนะครับ อันนี้ก็ลองแก้ด้วย วิธีการฝึกซ้อมกองหน้าเพิ่มก็ได้ครับฝึกให้ยิงให้จบสกอร์เพิ่มนะครับ นะฮะ เราไปดูพิจารณาเป็นตัวๆไปนะครับในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับ อาจจะต้องกลับไปดูกิจกรรม ที่นำมาฝึกนะครับตรง นี้นะครับให้มีการยิงนะครับการจบสกอร์เพิ่มเข้ามามากขึ้นนะครับ นะฮะมีการยิงการจบสกอร์เพิ่มเข้ามามากขึ้น นะครับ นี่ครับยิงการจบสกอร์อยู่ด้วยกันก็มีอย่างตัวนี้เนี่ยยิงจบสกอร์นะครับ แล้วก็ยิงจบสกอร์อย่างเงี้ยมันอยู่ด้วยกันนะครับก็ลองเลือกมาให้มันมากขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ อาจจะต้องเลือก ความแข็งแกร่งของร่างกายเข้ามาด้วยนะครับแบบนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับก็ให้ไปดูในเรื่องทักษะของนักเตะคนนั้นนะครับ อย่างทักษะของ นิรันดร์ฤทธิ์เนี่ยนะครับทักษะเขาเป็นยังไงนะครับก็ต้องไปดูตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ นะครับ ว่ามีทักษะการยิงการจบสกอร์เป็นยังไงนะครับ อันนี้การยิงก็อยู่ประมาณ116นะครับการจบสกอร์144นะครับ อันนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ให้มา เลือกนะครับการทักษะให้ตรงกับนักเตะ เน้นการยิงการจบสกอร์นะครับ เสร็จแล้วให้ฝึกในช่วงคูณ 2 ลองดูนะครับ ฝึกเพิ่มอีกสัก1ครั้งนะครับ หลังจาก ทุกเกม หลังจากจบเกมไปแล้วนะครับ ก่อนนอนฝึกอีก1ครั้งเพิ่มนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้นักเตะนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของเพื่อนนะครับ คุณคำดีนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ คุณคำดี คุณพาวันวิทย์นะครับ บอกว่าแอด คิดว่าระดับคู่แข่ง 35 107นะเอา กับระดับ 9 นะครับเลเวลนะ 60-70% ใครจะชนะครับ ส่วนตัวของแอดมินคิดว่า 107.5 นะครับ เพราะว่า ถ้าเทียบโดยไม่เอา เลเวลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อันนี้เอาระดับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ นะยิ่งแพ้นะครับ แบบนี้นะฮะระดับ 35 กับระดับ 9 นี่ต่างกันเยอะนะครับ คือตัวเลเวลจะเป็นตัวแบ่ง ดิวิชั่นนะครับ แบ่งเลเวลว่าอยู่ระดับไหนนะครับ อย่างสมมติระดับ 35 นี่ก็โอ้โหเล่นมานานครับ เพราะฉะนั้นเขาเลื่อนขึ้นไปถึงระดับ 35 แล้ว ถ้ามาแข่งกัน 107 นี้ก็บวกเข้าไปอีกนะครับ 9 ดาว 9 ดาวเต็มแน่ๆ ส่วนระดับ 9 ก็ถือว่าเพิ่งเริ่มเล่นได้ 9 ฤดูกาลนะครับนะมี 60-70% แค่นั้นคงสู้ยากนะครับ แต่ถ้าจะวัดกันจริงๆ ต้องไปวัดกันในสมพันธ์นะครับ คือ107 อาจจะเยอะในระดับ 35 ก็จริง แต่พอไปดูในสมพันธ์อาจจะเท่ากันก็ได้นะครับ วิธีการเข้าไปดูในสมพันธ์ของ ทีมนะครับเพื่อนนะครับ อย่าง ตอนนี้แอดมินอยู่เลเวล 10 นะครับ แอดมินจะไปดูสมพันธ์ของเพื่อนคุณมาดิเน่หรือคุณพินโยนี่ครับ มาดิเน่หรือพินโยนะครับ ก็เข้าไปที่สมพันธ์ของคุณมาดิเน่หรือคุณพินโยนะครับ ก็จะเห็นทีมของคุณพินโยอยู่นะครับ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ มันอาจจะสูสีกันมากกว่านะครับ แบบนี้นะครับ คุณพินโยจะมี 2 ทีมนะครับ มี ทีมใหญ่กับทีมเล็กนะครับ นี่ทีมใหญ่ ทีมใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 7 ดาว 8 ดาวนะครับ นี่นักเตะทีมใหญ่ของคุณพินโย ส่วน สโมสรอีกสโมสรของพินโยก็นี่ครับ เห็นไหมครับ103กับ90นะครับก็อาจจะสูสีกันมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นให้ไปดูในสมพันธ์นะครับถ้าจะเจอกันจริงๆวัดกันจริงๆว่าใครเหนือกว่าเห็นไหมครับ ถ้าดูตรงนี้แน่นอนครับ9ดาวเต็มครับ แต่ถ้าไปดูใน สมพันธ์เห็นไหมครับจะเหลือจริงๆอยู่แค่6-7ดาวแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือ ทีมของคุณเบิร์ดนะครับจอห์นนี่เบิร์ด ซิตี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับประกอบกันนะครับ ส่วนถ้าวัดกันจริงๆเอาเลเวลมาเกี่ยวข้องแอดมินคิดว่านะครับก็ต้องเป็นทีมที่มีเลเวลสูงกว่าและก็มีคิวหรือคุณภาพสูงกว่าเป็นฝ่ายชนะนะครับ ยังไงก็ขอบคุณคุณภวันวิทย์นะครับขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วมแลกเปลี่ยนนะครับคอมเมนต์นะครับมาเข้ามาคุยกันกับแอดมินนะครับคุณรัชดาพรนะครับบอกว่าชนะแล้ว ชนะ3แล้ว โอเคนะครับโอเค ทีมเริ่มมาแล้วว่างั้นนะครับต้องขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมแบ่งปันความสุขกับเรานะครับ อันนี้คุณ มดซังนะครับมดซังบอกว่าแอดครับ กิจกรรมยิงจุดโทษที่ผ่านมามันโกงได้ไหมครับ เพราะเล่นธรรมดา มันก็ยังมีแพ้มีชนะแต่พอเล่นแบบเสียโทเค็นโดนอย่างเดียวเลยครับ บอกเลยว่าหัวร้อนครับ ตัวเกมพูดถึงตัวเกมก่อนนะครับ คนสร้างเกมเขาเน้นที่จะให้เราใช้โทเค็นนะครับ คิดอย่างนี้นะเพื่อที่เราจะได้ซื้อโทเค็นเติมเงินแล้วเขาจะมีรายได้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ไปเล่นแบบใช้โทเค็นก็มีโอกาสที่จะโดนนะครับมีโอกาสที่จะโดน เอาง่ายๆครับ คนทำเกมสมมุติว่าเราเป็นคนทำเกมเราต้องการให้คนเติมโทเค็นใช่ไหมครับ ต้องการให้คนเติมเงินแน่นอนครับเพราะฉะนั้น ถ้าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับการพนันวางเดิมพันอะไรเงี้ยครับ แน่นอนครับ ถ้าเป็นแอดมินก็ คิดว่า นะครับจะต้องเล่นยังไงก็ได้ให้ผู้เล่นเติมโทเค็นเข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรไปเพิ่มยอดนะครับรายได้ของตัวเองแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาทำขึ้นมาเขาก็ต้องการรายได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ เป็น เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคการตลาดนะครับการตลาดของเขานะครับ สำหรับ กิจกรรมที่แอดมินได้ทำก่อนหน้านี้นะครับคือกิจกรรมแจกเสื้อ แชมป์บอลโลกนะครับก็คือเสื้อของอาร์เจนตินานะครับ เพื่อนๆใจเย็นนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวแอดมินกำลังหาวิธีการที่จะสุ่ม แอดมินคิดว่าจะใช้วิธีการนี้ครับเดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนแล้วกันนะครับแอดมินจะใช้ ไพ่นะครับไพ่1ใบนะครับไพ่1ใบต่อผู้โชคดีนะครับจำนวน12คนก็จะเรียงไปนะครับแต่ว่าจะสุ่มว่าใครจะได้ ไพ่หมายเลขอะไรหรือว่าตัวไหนนะครับตั้งแต่เอทจนถึง ก็ไล่ไปนะเอทก็คือ1นะครับเอท2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็แจ็คแล้วก็แหม่มนะครับรวมทั้งหมดมี12ท่านนะครับผู้โชคดี นะครับ แล้วแอดมินก็จะสุ่มว่าใครจะได้ไพ่หมายเลขเท่าไหร่นะครับก่อนนะครับแล้วก็มา สุ่มผู้โชคดีทีละ step นะครับ step แรกก็จะคัดให้เหลือ6ใบนะครับ step ที่2ก็จะคัด ให้เหลือ2ใบนะครับ step สุดท้ายก็คือคนโชคดีนะผู้โชคดีจาก2ใบนั้นนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวแอดมินกำลังคิดวิธีการแล้วก็จะทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูเพื่อความ สนุกนะครับ สำหรับกิจกรรมนะ การแจกเสื้อเนี่ยแอดมินก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ FC ทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจแอดมินนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากอาจจะเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้มีราคาสูงมากนะครับเสื้อของแท้ของอาร์เจนตินาก็อยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆนะครับ รวมค่าส่งด้วยก็เกือบประมาณเกือบ 3,000 นะครับก็คงจะคิดว่า เป็นของรางวัลของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆนะครับ ผู้ที่คอยสนับสนุนแอดมินนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาร่วมสนุกกับแอดมินนะครับ ก็คงไม่ใช่ของที่ รางวัลเยอะแยะมากมายอะไรนะครับ ก็ คอยติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมใน ตัวเกมก็มีมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้มีมาเรื่อยๆแล้วก็มีกิจกรรม เดี๋ยวแอดมินขอดูภาพรวมของกิจกรรมก่อนนะครับ กิจกรรมมี Boost Lab มี Hot Shot มี Night ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในสมพันธ์ที่ เล่นอยู่ในครับด้วยนะครับอันนี้ก็เหลืออีก2วันก็จะสิ้นสุดแล้วนะครับ อันนี้ต้องเป็นเพื่อนในสมพันธ์ไปช่วยกันเล่นนะครับแอดมินไม่ค่อยได้เข้ามาต้องขอโทษด้วยนะ แต่ว่ามีเพื่อนๆที่เล่นผ่านไปหลายระดับนะครับนี่รับโทเค็นไปนะครับ รับกล่องนะฮะนี่เฟสหนึ่งรับกล่องไปนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปช่วยเล่นนะครับแอดมินไม่ได้เข้ามาเลยนะครับไม่ได้เข้ามาเล่นเลย นะครับก็มีเพื่อนที่ขยันเข้ามาก็ขอบคุณเมืองบางกอกน้อย FC นะครับ คุณบางวีนะครับคุณฮารุวีคุณCXI คุณมิสเตอร์เนสนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยมาช่วยกันเล่นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับกิจกรรม Unite ครับก็ต้องช่วยกันเล่นในสมพันธ์นะครับสมพันธ์ ยิงเยอะยิงได้แต้มนะครับชนะได้เยอะยิ่งดีนะครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ กิจกรรมยืมตัว กิจกรรมแชมเปี้ยนชิพ แล้วก็มีกิจกรรมจุดไฟฮึกเหิมอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งกติกาก็คือถ้ามีคนผู้เล่นในตัวจริง 11 ตัวจริงมีฮึกเหิม 1 ตัวนะครับ มีไฟลุกขึ้นนะฮะก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ได้ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นมาในตัวเกมนะครับ ส่วนกิจกรรมอันอื่นๆ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ อย่าง Boost Lab เนี่ยแอดมินแนะนำไปแล้วลูก Hot Shot ก็เช่นกัน นะครับ ก็แนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายท่านหลายคนก็คงจะเล่นไปจนจบแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือในเรื่องของการฝึก เยาวชนนะครับสถาบันฝึกเยาวชนตอนนี้ มาแล้วนะครับสำคัญคนที่รอคอยยังพอมีเวลานะครับ คูณ 40 คูณ 16 คูณ 4 มาแล้วนะครับ ใช้แค่กล่องเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆที่สะสมกล่องไว้เยอะๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ไป ฝึกซ้อมตัวนี้ได้นะครับ นี่คูณ 40 ก็ นี่เลยครับ 6 ดาวแล้วก็มาคูณ 16 อีกนะคูณ 4 อีกน่าจะได้ผู้เล่น ที่มีคุณภาพนะครับ มีคุณภาพมาใช้ในฤดูกาลหน้านะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้มีเวลาที่มาพบปะกับเพื่อนๆนะครับ มีเวลาจำกัดนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามแอดมินขอบคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะครับคริสต์มาสแล้วก็ Happy New Year นี้นะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับ เอาละครับ วันนี้คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ